กระปุกันละก็เม่มาได้พ er, mm ี da, okay. ่น้องกระปุเ like พิ่นซื yeah. ้อมาเพิ <t t ่นจะเชื่อแกงน้ำมันะครับเอาเอามาซี่ตูแต่เมื่อนี้นะมีเพื่อได้แนวแกงเชื่อมีกระปูกแดงกรปูกแดงมั่นใจว่ามีกระปูกแดงอไมีได้อยู่ตัวข้าออกไปเชื่อนะไม่เชื่อแม่ข้าไปเชื่อจุ้มอะไรมัน้ยเราจะวาวแน่ยนะทุกคนเราจะเฮ็ดแบบนี้แหละ พี่น้องเลยนี่จ่งไว้เนี่ยน,นี่นะและว้วก็เอาหญ้ามาปอกไว้เฮ็ดคล้ายๆแบบหู้มันอ่ะนะหู้มันห้ามนะอ่ะนะคบถือได้ตัวนี้เช่นนี่ทั้งกปูทั้งกบที่ชมองโตพี่น้อง <c oughs> สบายดีพี่นอ FC, ้องเอฟซีเบิร์ตซูคุนสโคตเด้อยาเนี่มแรง,ลง เลิกจากวิจากงานมาแล้ว hmm. ก็มีมี่เนวอยู่ในกิ่นพี่น้องก็เลยมาหายูฮากินมาหาเชื่อไส้โกบลองเบิ้งพี่น้องเลยแต่ว่านี่เอามาตะบานนางน้อยกุของลุงนะขอน้มลุงเพิ่นเพอเอามาว่าเพิ่นเชื่ออยู่ฟุ่นมันมีครบเอาก็เลยเอามาลองเชื่ออยู่พีนะแต่ว่ายูพีกับทางเก้ากับมี่ไงโกบเอาเชื่อเบสโกบกับได้อยู่ตลอดแต่ว่า ไส้กบนี่ก็แต่น้อยเฮาเชื่อนะแต่ว่าเฮาก็ลองลองมาชื่ออีในเดี๋ยวนี้นะเกือบสามสิบก็ปีแนละ้วฮาชื่อไส้กบแต่ว่ามาลองชื่อบางอี้ว่ามันชิดถือมีถือยังบม่จกักเลยเดี๋ยวลองเบ้งางถ้าลุ้นนํากันมือเช้าพี่น้องหลุมห่างเลยพี่เฟินหาลูกไกเก่งเก่งอันยังขึ้นนี่นะ ได้กิโลอนะโอ้ยได้กีโลไม่ห่อชิปตูตูกิโลได้ชิปน,นี่บลาย,ยกะถือว่าเข้านี่กะเอาะบเลยได้ทอดบ้านเรานี่แหละโซนผสมของเฮานี่กระปูะกปประปูล้วกัปลาผสมน้อยนึงพี่น้องนี่กระปูกับปลาได้แล้วกัดินโพนดินเหนียวนะ ตำตำแล้วก็ต่ำให้มันเฮากันแล้วก็เฮาก็เอามาท่าเชื้อง่ามันแล้วก็ที่เฮาในน้ำเฮาไม่ได้ซื้อนี่ก็หลายปีเลยแท้ยังน้อยเชื่อใส่กบนะแต่ว่ากระทึดดีด้วางหันมันกบหลายเด้แต่ว่าคู่มือนี่กบมันมีบ่หลายเลยไปเบิ้งนำกันว่ามันจีทึหรือดีทึนะชนผสมก็มีช้านี้นะป่ากระปูตำเฮาดียวนะ ได้พี่น้องเลยกระปูเพ่นซื้อมาเพ่นจะเชื่อแกงรู้ไหมนะเรับเอามาสี่ตัวแต่ไม่ได้เบเพ่นได้แต่เพ่นหาเชื่อแกงรู้ไหมเพิ่แหละเพ่นยังหูจักว่ากระปูมีมี ความเหนียวเพราะว่าเอาเวลาเอาถาดมันจะติดงามันดิคันเท้ามีเชื่อเลยมันจะมีติดงามันใช้ความเหนียวของดินนะกับแล้วแล้วพี่น้องนว,นวดนวดเลยมันเท่ากันให้มันเหนียวนะมากับลู่ชายสองคนเนี่ยเฮ้ลู่ชายจับกล้องเลย เือว่าแล้วเลยได้นี่เชื่อเลยท่าเชิงงามมันท่าเชิงงามเดี๋ยวไปเบิึงน้ำกันพี่น้องว่ามันชีช้ทึกอ,อยู่บ่นไม่ได้ชื่อนี่ก็หลายปีแล้วล่ะเอาท่าง,ง่ามันแล้วเทากับทิมเขาในนั่งเลทิมเขาไปไว้ในนะ วแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวไปเชื่อก่อนถือเอาสามอันนึงเนาะไม่ได้ลงลายเนาะใส่ก็ได้ไปเดี๋ยวเราจะเชื่อ,อไว้ใีหลังนึงนะแล้วก็ไปเชื่อป้าไว้อยู่คุณหลังนึงแล้วก็เอาจะจะย้ายเชื่อแถวนี้แหละเพราะว่ามันมีสามอันบ่อนสถานที่เชื่อนี้ เราต้องคุดก้อนได้คุดเธือมันเป็นคุ้มเป็นคุม้มแล้วก็ฝังลงไปฝังแล้วก็เฮอมันเหลือน้อยน,นึงเฮ็ดค mm ือ hmm. หู้ um มันนี่นะเดี๋ยวไปเบิงน้ำกันเลยว,วิธีการ,ร hmm. นี่แหละวิธีการเชื้อใจกลมนะคุดแบบนี้ฮะอันนี้เราคุดกว้างโพดพี่น้อง กุบแล้วก็เฮากะเฮ็ดคือหู้นี่นะคือหู้มันเฮานี่นะเก่งๆบนปะปะใสนะแต่บ้านภาษาพุทธไทยเอินใส่กบแต่ว่าภาษาอันลาวพัดเล่าพัดว่าตุ้มกบน่แต่เฮาภาษาพุทธไทยเฮาเอินใส่กบนี่เฮาขุดกว้างพวกนี้ ได้จริงคุดห้มอมอพอดีล่มอันนี้น,ะนี่เราก็เอาหญ้ามาปลกไว้หาหญ้ารัา่วพักเชงหน้า,าปลกไว้นี่แหละทุกคนเราจะเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเลยนี่จงไว้เน,นีนี่นะแล้วก็เอาหญ้ามาปลกไว้เฮ็ดคล้ายๆแบบหู้มันนะนะหู้มันเห่า,านะเป็นหู้มันนะนแบบนี้แหละยังสองอันไปนี้ เชื่อกะวิธีเชื่อคือกันนั่แเลยพี่น้องเดี๋ยวไปท่าเบิง้งไปท่าที่ตามในมือเสาว่วาซีมีเต็มอยู่บ่อหรือว่าซีมีโตเฮาอยู่บ่นะด่างที่ช่องาชื่อตันทางน้ำเลยบางทือยันมีเย็นมีไปเลยขึ้นมากนะเพราะว่าเฮาคุดเมื่อกี้นี้ก็เจอเย็นตัวนึงน,นะแต่ว่าเอามีทัศมันลงปลาเข้าไปเลยมางเธอมีป่ามีไปเรือยมันบืนขึ้นมาได้นี่ด่างที่ชองก็เชื่อน,นี้ ไนียังอีด่างนึงด่างสุดท้ายนี่เฮามาเชื่ออยู่นองเฮาเองนะันเชื่ออยู่ป่าไว้เดินนองเข้มเพิ่นของเฮาเองนะขาวายู่เดินอยู่เดินอดนองอันนี้ก็กบหลายอยู่ว,ยวิธีการเชื่อเนะี่ยจะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้เพราะว่าเฮาจะเฮ็ดอันบนหูเฮากับหูอันนี้นะเฮ็ดคล้ายๆด่างกบ เขาจะเอิ้นดั้งครบหรือว่าดั้งครบเนี่ยมันจะเห็ดแบบนี้นะหูหูนะนะหูกระปนะูดั้งมันนะหรือว่ามันบอลมันเฮาเบาน่ยนะจะคล้ายๆแบบนี้นะเราจะเห็ดเก่งๆแล้วก็ทีเลือก็เอาห้าปกไว ปลกไว้แบบนี้นะปลกปูกู่มันช่างน้อยพอกบมาเห็นนี่มันก็คิดว่าเป็นหูมันและก็นนึ่งมากกับมันได้กินได้กินเสษอาหารที่เฮาเอาเื้อนะมันจะเฮ้าไปกะง่ายๆมีแงนะวิธีการเชื้อฮะแต่ว่าเฮ้าเองก็ไม่ได้เชื้อนี่ก็3สามสิบ เกือบสามสิบปีนะเสื้อกัตัดดยังน้อยโหเสื้อใส่กบนะนี่แล้วนะประมาณนี้แหละในขุมก็เฮ้ยมันมีน้ำได้จังกระเทวาเป็นอันสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปทาเบิ่งมือเซาปะล่ะจังหยาม,มันหลังจากที่มาแต่เสื้อใส่แล้วก็บอันน้ำอันในแล้วกั นี่แหระยะเป็นกะสีแกงน้ำม้ทุบเอาพนะี่น้องแต่ทุบเอานี้มันจะเวลาห้าแกงอะ่ะมันจะห้าเนือ้อห้าหนังกว่าน้ำมันจะห้าซึมเมห้ากับเนื้อน้ำม้เลยมันจะนุ่มแต่เมื่อน,นี้นะนีเพื่อนได้แนวแกงเชื่อูอดเอดงูเดีง มั่นใจว่ามีกูบูเรงไมีเด้อยู่ตัวข้าไปเชิญนะไม่เชิญมลข้าไปเชิญตุ้มอะไมันโกโลยจบว่าเน,น,น,นี่ยนนเชิมาเลยเยอะเชิญมันละเันจะเช่อกูแดงได้เราแกงไม้เช่อกูแรงเชิญมาโบกเปาวนะนี่าแกงน้นไม้วะมื่นี้นะ ไก,ปก,ก้ปักแกงกระเก่งขึ้นนี่นะกระปูแดงฮะกระปูแดงฮะยังกระปูดแดงเปดตัวได้พี่น้องเลยแลออ้วเอาไปซีโต้ยังยังซีโต้ทีแรกคือคิดว่าเอาอไปมืดนะคือมืดของแกงน้ำไม้มีกระดูกหมูนะ อีกลอ้อแล้วก็พักชะแง่งหน้ามะโบกมะมะอึอมะอึอคือซัทอ<ฮ>อกทอ,องนี่แะเชื่อเป็นู้แดงนำแกงออกมาไหมเนี่ยเชื่อเป็นตัวไปได้คือแกงมันไม่นุ่มใส่จริงใส่จริรงล้อต่อไปล้วจะมูเดี๋ยวพวกนี้ลงำหลังเลย นี่จะสิดีเมนูแกงต้นไม้นี่แหละพี่น้องเลยอหอมคักขนาดกินกลางเวรเพราะนั่นยังจังถือ,อกันกินกลางคืนบ่นเลยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้ตัดภาพไปมื่นเช้าเลยน้ำเม่อลงแห้งพี่น้องเลย สบายดีพี่น้องสบายดีมเช้าวิเตอรนึ่มืันนี้เขากะสิบพยายามใส่กบที่เขาซื้อไปเมื่อวานนี่แหละนั่นเลยกะไปล่อลุ้นร่กันบอดสิทอหรือวิทอกะไปเขากะหากะทอดทอดึ้นยังแฉกะกลม เมาะลงเห้นเปดปีกเด็กขันงาเด็ขานด่างเล็กว่าสีมีเต็มอยู่บ่ด่างเล็กของเรเบิังดูหาาเลื่อนน้ำเต็มมาเลยอือห้องเต็มห้องนบวบเลยบวบถือคือทือดิดิน mì khói mì dơ thứ giảm to lên giảm khi chọn với phòng bông ngảm khát dịch thủng hoàn toàn bông đô làm bự bứt nhà nhỉ hiện chưa thử đấy tôi này sợ nè thằng cặp bù thằng cốp thứ sống tổ thì à, nó cái thứ là mì tem đấy à, nhang lạng nhưng mà đây leo đây leo đây leo đây tôi nâng leo ừ mấy tôi nâng người thằng cặp bù thằng cốp này อันละคิอว่<_ <C> _> ưng, าจนะิได้มไ้ยังเด้ีคือว่าจะมีมีมีถืกเครัาเอาชื่อตันทางงำเลยที่ตุนก็เลยถืออย่างอีหลางนึงนะม่ยยามและอยู่หนองแคแคมเฮิน cốp lại chơi như ngay hành của thử đi đâu ừ, khâu này cả thử và ngàm như đây khác yêu mà bưng làng sư thái nó đi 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 Ừ, คุดเป็นหูจำนย่งที่โหได้คบกันล้คือวะอันนี้ก้มอกเยอะเฮ่ด้องเราจะไม่ยเห็นกบนี้ยงนีมาเลยเนี่ยเวดียวโอ้ได้สามตาโคร mất thân anh Thì đây lại cũng vào đây có thể đây nhìn thể tại đây bồn nham Vì đó ơi Mùa nhớ lời <laughs> Có dưới hạt kẻ Khi <laughs> đó mình chỉ bị Thử chứ

หอมขนาดพักกะหากเริเิมปุ๊ก็เลยยังมีพักกลินเพราะว่าฝนหากระยุกด,ด้วยต้องหอมกันเต้นน้อยเดียวนะึงกระป้งเบือน้อยนึงลกไม่เชื่อฝนกบนะยังหอมได้ เบตากุบม anyway, ั้คือว่าตอนท้าเขาสุกอะปรุงน้ำต้มกบไปที่เรียบร้อยมุกบกบป่นมันนี้มีส่วนผสมแต่ว่ามีอย่างลาฮีปลาแล้วก็เกือเปรนโอลไปที่เคือรแล้วก็ไอตูวันนี้ก็ยังนั่งเศ้าอยู่ มองฟดเลยเวลาต้มกบหรือว่าต้มปลานะต้องเฮ่อมอมันฟดก่อนจะเชื่อพี่น้องเพราะว่ามันยังมีข้าวนะมันยังมีมีกลิ่นข้าวและะ้วก็บเชื่อลวก็มีเฮอร์คอลนมันท้ามันฟดกับคาร์ลนมัน จีมะเพ็ดชุบนะมันจะหอมพี่น้องกลบรนะับมันจะได้มีกลิ่นรสชาติของมะเพ็ดนจะีมันหอมอืมเปิดละจีมะเพชดต่อไป

tôm Ừ. Hả? Rồi luôn phải lên. Ừ, cốt. Siêu bếp cả con ta đây. Nó sẽ đây, sẽ đây luôn đây lại. Nó đây lại cái gì, ở vai kèm mà buộc xếp บักมแกงหน่อไม้หอมๆนุน่งแกงหน่อไม้เย็นๆนี่นี่สาวกับข้าวหอนคักร <c oughs> <c oughs> ู้เมนูโบมียังางามั้นงนี่ป่นกบแกงหน่อไม้พี่น้องตัวนี้เย็นตัวนี้หอมนีม่งา่กราบได่โอ้นกเขาเพ่าคันดีขนาดาเราไปโตจ้กีฮาเว เฮาอยู่แต่ว่ามันเบาลมมากกินข้าวคนเขาขผ่านต่อคนมาได้ไหมเด้อกินข้าวแล้วก็หายหด้วย,หวยหเหตุการณ์คือเก่าพี่น้องเลยคือว่าพีเฮาเฮาคิดว่ามันชิเลตะว่าดน,น่ฮะแต่ว่าเพชรแล้วแล้วพอเจ้าของคนพอจะได้ครอ,อบบัวครอบบัวก็เลยยังขางทับครอบบัวหน่อยนึงแวตวก็กินข้าวแล้วก็สีฟ่าก,กันไปลุยต่อไปเหตุนั้นมันแล้วใช่เมืเ่อนนะี้ à, ăn cơm tháo nấu ăn, P'long, 10h. Ăn, ăn nhâm nữa còn đang xếp luôn nào, quá, phôn phớt, nữa. nước không? อยู่บ้านนี่ไม่ค่อยได้กินไปเลยวะถือว่ามันมันเยอะเหมือนเนาะแต่คุณจะเลาะซี่มาถึงไปหามันกับแมนแล้วเลาะซี่ยังพอได้กินอที่มันปะไปห้ามมันพ่อได้กินด้วยโอเคทุกคนขออนุญาตยืนเข่าโอเคทุกคนมาเฮดวิคือเกาวันนี้นี่แหละถือว่า นั่งท่าติดครอบครอบบูครอบโขงนี่นก็ถือว่าสำเร็จนะโครงจอดรถเพิ่นเฮ็ดไปเฮ็ดมาจอว่าเฮ็ดบัางงามนึงคืองานเฮามาแก่ใน,นมี่ตน้นเสาแล้ะก็ประตูทางเฮาาล้ะก็ฝามานะันแล้ะก็เฮ็ดเสาเพิ่มดำนิก่กดำน้อยมูลคขาจ้างก็สิบลายไปเลยน,นะ เป็นเงินกีบกับยูเดอประมาณ10 10ล้านกีบ,บม,มูลค้ากับบ่อโลงลายสำหรับบ้านเฮาก็เลยฮับเปิตเธอเฟิรนซะกัเป็นเงินบาทกับยูเดอประมาณ2 0 0 0 0ื่นบนะ่ฮอตสองหมื่นในเดือนนี้เงินขึ้นใช่แล้วว่ะคือบ่คือว่าคือหมกไก่มาคือว่ามาไก่มา ไปยังละเมื่อละเมื่อบานคือวอย่เดินนี่คือว่าเดอนมาเป็นไปจกเอเข้าไปปะไปเสียย่ไป้าไปแล้วทีมงานบวพมเลยยองเง้งไปปะหาให้ดีก่อนพี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดไว้สานีตอนนี้ทาบบบลเพราะว่าบบลเป็น ผูเอาปูนมากนะปูนชอบเดียวนั้งดอกของเงินเพื่นไปซื้อปูนพิ่นรอซื้อปูนมาเลยออกมาตะนาเลยซื้อปูนแล้วก็มาเลยก็ตัวยังมีมาดพอดิก็เลยท่าพื้นในตอนนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องอาจจะมีชาลาดได้บ่มีชาลาดได้ก็บพืเบึ้งไปก่อนพี่น้องเพราะว่าช่ว,วงนี้เฮาก็ยังไม่ทันเฮ้าป้าขานหม่ว่าสีได้ไปวันจันนะจักสิีได้ไปหรือว่าเดี๋ยวไปติดตามครับชมเบิ่งนำกันพุละคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอมบใจหลายๆที่เข้ามาติดตามเะครับสมเป็นกำลังใจตลดอดก็จะเป็นพี่น้องชาวล่าชาวไทยและก็ทั้งพี่น้องต่างประเทศน้วขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ลาไก่อนบ๊ายบาย